นี่คือประวัติของสมเด็จฮุนเซนจากลูกชาวนาสู่นายกที่ครองตำแหน่งนานที่สุดในโลก ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าสอง ฮุนเซนหรือคุณบุญนาน เติบโตในหมู่บ้านเล็กๆ เป็นลูกชาวนา พอคุณบุญนานโตขึ้น เขาก็ได้ย้ายเข้ามาเรียนในเมืองพนมเปญ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นฮุนเซน และโอกาสนี้แหละเป็นครั้งแรกที่เขาได้สัมผัสโลกของการเมืองและก็อุดมการณ์ เขาเริ่มอ่านหนังสือการเมืองทั้งฝั่งรัฐบาลและฝั่งคอมมิวนิสต์ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก พอจะได้รู้ทันทั้งสองฝั่ง และอีกไม่นาน เขาจะต้องเลือกข้าง พออายุ สิบแปด เขาก็ตัดสินใจเข้าร่วมกับเขมรแดง และนี่คือจุดสำคัญที่ทำให้เขาได้เรียนรู้การวางแผน การวางกลยุทธ์ แล้วก็การควบคุมคน แต่เขาไม่ใช่แค่ทหารธรรมดาอีกด้วย เขายังเป็นครูสอนหนังสือในกองทัพ เพราะเขารู้หนังสือมากกว่าคนอื่น พอเห็นว่าการปกครองของเขมรแดงเริ่มโหดเกินรับไหวเนี่ย ฮุนเซนก็เลยย้ายหนีไปเวียดนาม และนี่คือจุดเริ่มต้นของฮุนเซน ในฐานะนักการเมืองในเงา ฝึกเจรจา สร้างพันธมิตร และก็เริ่มเป็นที่รู้จักในแวดวงการทูต แล้วฟ้าก็ประทานโอกาสลงมาพอดี เมื่อเวียดนามบุกเข้าไปตั้งรัฐบาลในกัมพูชา คุณฮุนเซนก็ได้ถูกแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ และก็ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีตอนอายุแค่ สามสิบสาม ปี จากนั้นก็คือยุคทองของคุณฮุนเซน เพราะเขาครองอำนาจยาวถึง สามสิบ ปี ก่อนที่จะส่งอำนาจต่อให้ลูกชายอย่างคุณฮุนมาเน็ต ไม่ใช่แค่นี้ คนอื่นๆในครอบครัวของคุณฮุนเซนก็มีอำนาจกันหมด จนมีคนเรียกครอบครัวนี้ว่า The House of Hun หรือว่าบ้านของคุณฮุนเซนนั่นเอง